เฮ้ยน้องรักเธอเสมอ
เดี๋ยวก่อน
ชมตัวเอง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ในกระจกอะ
รักใคร
เอาฮุกไปเลยรักมึงไง
1 แถม 1 290 1 แถม 1 290
ไม่มีอะไรเลยไม่มี
จำตัวไม่ถูกสีแรก
โซเชียลแห่แชร์คลิปจากไลฟ์ของธัญญ่า ธัญญาเรศกับเป๊ก สัณณ์ชัยที่ไลฟ์ขายของทำงานด้วยกัน โดยมีตอนนึงนะคะที่เป๊กพูดในเชิงที่ว่าอะไรที่ผ่านมาไม่ดีก็ผ่านไป แล้วก็ขอเพลงค่ะก่อนที่จะบอกรักพี่ธัญญ่าแบบโหดๆสไตล์ของเจ้าตัว ถึงแม้ว่าจะออกมาประกาศแบบชัดเจนนะคะว่าลดสถานะเหลือเพียงแค่พ่อกับแม่ที่ดีของลูกเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเป๊กธัญญ่าค่ะยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมโดยทั้งคู่นะคะเรียกว่ายังคงจับมือกันทำงานต่อเนื่องไลฟ์ขายสินค้าเรียกยอดคนดูแบบถล่มทลายทุกครั้งค่ะจนแฟนคลับเนี่ยพากันติดตามแล้วก็คอมเมนต์เลยนะคะว่าลุ้นให้กลับมารักกันเหมือนเดิมในแต่ละครั้งค่ะก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆเนี่ยได้เข้ามากดไลค์โดยเฉพาะจังหวะที่พี่เป๊กนะคะเหมือนจะมีการง้องอนพี่ธัญญ่าผ่านทางไลฟ์โดยก่อนหน้านี้ก็พูดในเชิงที่ว่าถ้าให้10ล้านเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมทำเอาทางฝั่งของพี่ธัญญ่าเองนะคะบอกว่ามันน้อยไปแล้วค่ะ10ล้านเนี่ยคือตัวเลขเมื่อก่อนแล้วหลายคนนะคะก็เข้ามาแซวเลยว่ารอบนี้พี่ธัญญ่าใจแข็งมากๆถ้าอยากจะง้อจริงๆนะคะพ่อเป๊กต้องลงทุนอย่างหนักแล้วล่ะอันนี้นะคะก็เป็นที่แฟนๆเขาแซวกันและอย่างล่าสุดค่ะทำเอากองเชียร์ก็ทำงานกันหนักเหมือนกันเมื่อพี่เป๊กนะคะขอเพลงให้กับพี่ธัญญ่าพร้อมกับบอกรักตามสไตล์ของเจ้าตัวหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ทั้งสองคนให้กลับมาเป็นคู่รักกันเหมือนเดิมค่ะพร้อมกับแซวว่าพ่อเป๊กน่ารักมากดูแล้วก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจและก็ความผูกพันของทั้งคู่ที่ไม่เคยหายไปไหนว่าแล้วเดี๋ยวเราตามไปชมโมเมนต์นี้กันเลยค่ะ
ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อะไรที่มัน ผ่านมาในเรื่องไม่ดีเลวร้ายก็ผ่านไปชีวิตคนมันก็มีแค่นี้แหละ
ครับ
นอนซะ
ให้อภัยกันงี้เหรอครับพ่อ
นอนตอนนี้เลยเหรอพ่อ
คืออภัยคงลำบาก
อ๋ออ๋อแต่หมายถึงยังไงต่อดีครับพ่อคะหนูพยายามช่วยแล้ว
แต่ให้นอนก่อนเนาะ
ทำไมอภัยลำบากเรื่องราวมันเลวร้ายมากเหรอ
อุ้ยอย่า
เท่าที่มึงพูดเนี่ย
เลวร้ายไหมอ่ะ
ไม่ได้เลวร้ายเลยเนี่ย
เหรอ พี่ว่าเลวร้ายไหม
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เฮ้ยน้องรักเธอเสมอ
เดี๋ยวก่อน
ชมตัวเอง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ในกระจกอะ
รักใคร
เอาฮุกไปเลยรักมึงไง
1 แถม 1 290 1 แถม 1 290
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีทำตัวไม่ถูกสีแรก
หลายๆคนนะคะพอได้เห็นช็อตนี้แล้วก็แห่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันสนั่นเลย บางก็บอกนะคะว่าดีๆกันเถอะค่ะน่าเอ็นดูมากๆเหมือนจีบกันใหม่อีกครั้งบางก็บอกว่าพ่อยังหวงระวังนะแม่เขาสวยสดใสมากต่างคนต่างยังเป็นห่วงกันและกันนะคะต้องง้อหน่อยบางก็บอกว่ามิติใหม่แห่งการขายของเลยค่ะทุกๆคนต้องช่วยกันง้อแล้วนะคะอ่ะเอาเป็นว่าก็เป็นช็อตน่ารักน่ารักของทั้งคู่นะคะส่วนที่ว่าความสัมพันธ์จะมีลุ้น return ไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ